นฤทธิ์ชัยถนท่านอำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับ
ค่ะ มา
ในผ้าไหม
ผ้าไหมไทยประยุกต์นะคะ
ครับ
สีม่วงใช่ไหมคะ ลำดับต่อไปนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลนามะเฟืองนะคะคุณสไกรแก้วโสมและก็ จากวัฒนธรรมอำเภอเมืองนะคะคุณโอรานทาน้อยค่ะ
ครับ คุณสกายแก้วสมสาธารณสุขอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับและคุณโอรานทาน้อยวัฒนธรรมอำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับ สำนักงานป้องกันอำเภอเมืองนะครับ คุณนิพาพรหานตีครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนะคะคุณทิพวารินพัวศรีพันธ์ค่ะ
และก็สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับคุณคำพอง เขางิ้วและคุณจิรวดีเขางิ้วครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจากอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะคะคุณชัญญนุช หลั่นโซะนะคะคุณณัฐนันท์คำอ่อนค่ะ
ครับ และก็ที่ว่าการอำเภอเมืองนะครับคุณพิลาพรจงทักษิณาลักษ์ครับ
ลำดับต่อไปนะคะจากที่ทำการปกครองอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะคะคุณกองบุญการเกษมค่ะ
และที่ว่าการอำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับคุณสงกาศรีตภาและคุณสุริยานุชิตนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะจากเทศบาลตำบลนาคำไฮนะคะคุณศักดิ์ชัยแก้วชนะและคุณเบญญาภาอรบุตรค่ะ
จากธนาคารออมสินนะครับคุณอัศดินผาเพนนะครับและคุณอาภาพรระหาครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจากคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองนะคะคุณจันทร์ประเสริฐสังแล้วก็คุณพันธ์สุภาผลค่ะ
จากพนักงานอำเภอเมืองหนองบัวลำพูและสรรพากรอำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับคุณสุบินปาเวียงและคุณสุวิชาชื่นเปรมชีพครับ
พัฒนาการอำเภอรูปหล่อนะคะ
ครับและก็ท่าน
สรรพากรก็รูปหล่อเช่นกันค่ะ
สรรพากร วันนี้ไม่เก็บตังค์นะฮะไม่เก็บภาษี
ค่ะ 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 ลำดับต่อไปนะคะจะ
ท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับ
คุณเครือวันสุขเกษมค่ะ
คุณครู คุณเกวันสุขเกษมและก็ ท่าน คุณไพบูลย์สุขเกษมนะครับท่านอดีตนายกเทศบาลตำบลหัวนานะครับ
ค่ะ
คุณครูเกวันสุขเกษมอดีตคุณครูกศ3คุณอาจารย์สามนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ผู้นำอาสาสมัครชุมชนตำบลหนองสวรรค์นะคะคุณนิออนภูพัฒนาค่ะ
และก็ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับคุณชลิดาคำลาเลียงครับ
ลำดับต่อไปนะคะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทันค่ะ คุณสุจิตราทองขำและคุณรัตดาวันสำเริงจิตค่ะ
ครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลกุดจิกครับคุณพิเชษฐ์มงคลเคหา และก็คุณรจนามงคลเคหาครับ
ลำดับต่อไปนะคะ จากร้านจรุน
จรุนตรวจสภาพรถนะครับ
ค่ะ คุณสรัญญาเหล็กก้าแล้วก็คุณบุษดีพรหมจันทร์ค่ะ
ครับขณะที่นายแบบนางแบบกิติมศักดิ์ของเรานะครับได้เดินแบบ ท่านจะสนับสนุนกาชาดทำบุญกับกาชาดหนองบัวลำพูท่านซื้อดอกไม้เป็นกำลังใจนะครับดอกไม้ช่อ
ค่ะช่อละ 200 บาท100 บาทแล้วก็พวงมาลัย20 บาทนะคะ
ครับผม
ช่วยกาชาดนะคะ
และคู่แก้วคู่ขวัญอีกคู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนามะเฟือง และคุณนายนะครับ นายกคำกองอามาตย์มนตรีและก็คุณภูลเพิ่มอามาตย์มนตรีครับ
ค่ะ
เพิ่มพูนอามาตย์มนตรีครับ ก็
ขออภัยด้วยนะคะ
ไม่เมื่อกี้นึกว่าท่านจะฟังหรือไม่นะฮะ
ค่ะเห็นว่าท่านยัง
ดีท่านฟังนะครับ
มีสมาธินะคะ
คุณครูเพิ่มพูนอามาตย์มนตรีนะครับและก็ท่านนายกคำกองอามาตย์มนตรีนะครับ
ค่ะ
โลโก้ท่านบอกว่านึกอะไรไม่ออกบอกนายกคำกองนะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทุกเรื่องหรือเปล่าคะ
ทุกเรื่องท่านใจดีฮะ
ใจดีมาใช่ไหมคะหน้าตาท่านก็ใจดีด้วยนะคะ
ครับ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนามะเฟืองนะครับ
ท่านพัฒนาการอำเภอเมืองนะคะท่านรูปหล่อใจดีด้วยนะคะ
ครับ ท่านนายอำเภอเมืองท่านก็ใจดีนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับท่านนายอำเภอนฤทธิ์ชัยทนนะครับ
ค่ะ
ครับคู่ของ คุณพี่ไพบูลย์สุขเกษมคุณพี่เครือวันสุขเกษมก็น่ารักนะคร เป็น
ค่ะ
คู่เขาเรียกว่าคู่หนุ่มสาวที่น่ารักคู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ ท่าน ผู้การนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูและก็คุณแม่ปัทมาประเสริฐสงฆ์นะครับก็ได้ให้กำลังใจกับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังให้กำลังใจได้เรื่อยๆนะคะ
นายแบบ ท่านนายกคำกองอมาตย์มนตรีครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นคู่ที่น่ารักนะครับของท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลนามะเฟืองนะครับท่านนายกคำกองมาตย์มนตรีและ
ค่ะก็คงเป็นแบบอูย่างให้กับผู้อื่นๆด้วยนะคะ
คุณคร เพิ่มพูนอามาตย์มนตรีครับ
ค่ะ
ครับ ในโอกาสนี้นะครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านปลัดจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านรองผู้ว่าราชการหนองบัวลำภูและ หัวหน้าส่วนราชการนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ทุกท่านเลยนะครับ บนเวทีและแคทวอล์กนะครับ